แม้แต่ต้นไม้สักต้นหนึ่งอีตัดอีต้นนี่ก็ถ้าตามระเบียบนะโยม นะเป็นอย่างนั้น ทีนี้กรมศิลปากรเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนไว้เมื่อพ.ศ. 2518นะโยมนะ เพราะฉะนั้น ญาติโยมจะเห็นว่าในความลำบาก ในการบริหารวัดเนี่ยอาตมาเองก็หนักใจ เพราะว่าเราจะทำให้เหมือนวัดอื่นไม่ได้ บางที่ครูบาอาจารย์ที่บ้านมาเขาไม่ได้บอกโยม โยมอาจจะตำหนิว่าเป็น สมภารตานเจ้าวัดไม่สร้างเลย ไม่ทำเลย20 ปี 30 ปีวัดทิ้งมาปันปลือกอายุปันนั้นไม่ทำเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเบียร์ตอนทิ้นได้มาเอาไปไหน ทานป้าไปวางดอกหรือว่า เอาไปทำอะไรเม็ด เพราะฉะนั้นตรงนี้โยม นี่แรงกันตรงๆเปิดใจกัน วัดทิ้งเรา มัน แรงยากที่ทานไม่ทำก็เพราะมันไล่ขั้นตอน แต่ว่าถึงไล่ขั้นตอนก็ทำได้ นะนี่ไม่ได้ทำนี้ใครนะเลี้ยงให้กว้างมา แต่ว่านี่ถ้าเราจะทำการ ลูกทรงลูกแบบนี่ต้องเอาตามกรมศิลปากรไม่ใช่เอาตามเรา นะ เพราะฉะนั้น นี่มันเป็นปัญหาอยู่ต่างประเทศนี่พอสร้างขึ้นมาแล้วเอาตามรูปแบบเขามันไปชักจะขึ้นไปแล้วมันว่าซุ้มประตูวัดสทิงพระสร้างตามแบบของกรมศิลปากร นะ วัดเราเนี่ยพอได้เบี้ยมาบางที่เบี้ยวัดทิ้งมัน ถอดทิ้งมาผมว่าไม่ทำแต่20 ปีนะ เอามาทำโบสถ์ ไม่ใช่ไม่ทำเลยเอามาทำโบสถ์ ทีนี้บางคนว่าเอามาไม่ทำเลย ถอดเสร็จแล้วเบี้ยผ่าล็อกเอาไปกลองไว้ใช่เองเราว่าตื้อว่าถ้าไหว้ปลาทานไม่ทำลาว ทีนี้พระครูพัดสร้างโบสถ์นี้มาเหล็กชั้นไม่บวช ปรับปรุงโบสถ์นี้มา ซึ่งโบสถ์นี้มันอาจจะแพงเลยโยม เราโบสถ์เพื่อนก่อนถ่าซีเสือซีปองสักพันสองพันก็ได้แต่โบสถ์นี้พระครูพัดตันตั้งตัวยินโอน ทีนี้มายินโอนนั้นเพลงหนึ่งฉันว่านายเพลงว่า ไอ้ ยินธรรมดาลังเงิน ก็ใจมาโยมเพราะฉะนั้นการสร้างโบสถ์นี้ หลายสิบล้านนะโยม นั่นที่พระครูพัดสร้างยนไม่ใช่ไม่สร้าง นะเพราะฉะนั้นก็ ท่านครูอาจารย์ก็ไม่ใช่ท่านไม่สร้างท่านก็ทำแต่ว่าเราไม่เข้าใจแล้วพระก็ไม่ค่อยชี้แจงเล้งให้โยมฟังแต่พวกเราก็คือไม่หันหน้าเข้าหากัน ต่างคนต่างก็ ถือทิฏฐิถือมานะ เพราะฉะนั้นนี่เต่าเกยุ่น เต่าเกยุ่นเต่าเกประดิษฐ์เล่นั้นพอแก หน้าขึ้นคว้าเม็ดเลวอันนี้ช่วยลุงหลักปิดทองให้ตอนนี้นี่หลังวันที่หนึ่งอีโต๊ะตัวแล้วเลยเนี่ย นั่นถ้าว่าได้ลงหลักปิดทองกันนะพอแกจัดจู่โจมจังหู้ลาว นะ ลองพิจารณาเลยนะ ไม่มากไม่ไม่เท่าใดแต่ว่า ถ้าเต่าแกยุ่นเต่าแกตูทำมันน่าว่าไม่ปลือ นะลงหลักติดต้องไอ้จำความนะ ว่าไปกันนั่น ก็ว่าแล้วเป็นฐานทำไมโอโลกีโก้นาดานเนี่ยไม่วัดไม่เจริญ เรนันตานั้นต้องกีโก้โอโลนาดาน นะ อันนี้ชี้แจงให้ญาติโยมได้รับทราบอาตมาเองก็เหนื่อยใจนี่โยมอยู่วัดเจียกพี่อุ่นคิดว่ามาอยู่วัดดิ่งพ้อมลงพ้อมลงพ้อมลง เพราะว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจแต่ว่าเหนื่อยนี้ไม่กลัวอยู่ ยินดีที่จะตาย เพื่อทำงานให้กับพระพุทธศาสนาหลวงจ้านบวชมานี่ไม่ใจว่าบวชมากินแล้วนอน ไม่ใจบวชมาเพื่ออย่างอื่นบวชเพื่อถวายอุทิศแก่พระพุทธศาสนานี่ไม่ใจเล่งอุลด นะตั้งใจบวชมาเลยอายุ15 ปีนู้นไม่ใจว่าทำงานไม่ลดเลยมาบวชตีหรอกเล่งปฏิที่พอล่วงที่ไปแล้ว นะไม่ใจ ไม่มีทางไป นะที่มาบวชนี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยม เหนื่อย แต่ว่าเราก็ต้องช่วยกัน อันนี้บางคนก็ถามมาซุ้มประตูเนี่ยวัดเราเนี่ยมีไล่เลือง บางที่ก็เอาการเมืองเข้ามาเล่นในวัด นี่จัดสร้างงามเลยนะโยมเล่ไว้กันปลาลูกใดจะไปหาเสียง ไปเล่นการเมืองบอกจ้านจับซึกเลย ผิดระเบียบผิดวินัยสั่งไว้แล้วห้ามไว้แล้วนะ ลาวัดจริงไม่เคย เล่นการเมืองเราบรรลุนักการเมืองจึงไม่เข้าวัดจริง ไม่เคยมี ครับ เราญาติโยมจะเห็นว่าวัดนักการเมืองไม่เข้าวัดจริง วัดจริงเล่ไม่เห็นครับมันเป็นทางโค้งเล่นพลไปวัดปะโกดูไปวัดเอิญดู วัดนี้ไม่เข้าวัดนี้ไม่มีวัดกลึงนึงกรรมการกลึงนึงไม่มีสำหรับฉัน ทำบุญ500ก็อนุโมทนาบัตร5,000ไม่มี ตั้งแต่ครูบาอาจารย์มาแล้วเพราะฉะนั้นจึงไม่มี พวกแสวงโชค ญาติโยมจึงจะเห็นว่าวัดจริงเราเนี่ยอาจจะวัดกระทอนกระเทนอยู่มาได้ก็ด้วยพวกเราจริงๆนะ อย่าเอาการเมืองเข้ามาเล่นนี่จ้านโตกับการเมืองไล่เรื่องอาจารย์ที่การดีเล่น นะห้าว่าจ้านตื้อเบอร์นูมังจ้านตื้อเบอร์นี้มังจ้านไม่ตื้อคอย จันบอกกันนะคอยชนะก็จ้านอยู่กับคนนั้นนะ เราต้องทำงานรวมกัน ถ้าเป็นไปได้จ้านอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปบริหารได้เข้าไปทำงาน เราทุกคนดีกันทั้งเพศ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้พวกเราจะดูแลกัน เหมือนกับกกต.นะ วัดก็ดีที่กฎหมายออกมาลุยแล้วโยมเพื่อให้วัดเป็นกลาง หนึ่งห้ามเอาวัดมาเป็นเวทีในการหาเสียงพระ ปลามาไม่ให้ยุ่งเกี่ยวพนูปันนีนะไม่ใจไม่หลักไม่ห่วง นี่ถ้าอาจารย์เหลืออาจารย์ให้เหลือให้ได้ว่าพลัดกันเป็นคนละ2 เดือน 3 เดือนเนี่ยเรื่องแรกเคยเป็นตีว่าเคยกัน ตั้งเพศในผู้ที่สมัครเลยคนนึงเป็นรองไอ้คนนึงเป็นนาย เป็นหัวหน้ากันมากว่าพลัดเปลี่ยนกันมั่งจริงไหมอยู่แต่เราทำไม่ได้ เรากฎหมายออกมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนี้ก็ประกาศให้ญาติโยมในรับทราบเหล่านี้อย่าให้ตานโต๊ะด่ากล่อมเล่าแล้วนะ อาจารย์สะอาดอาจารย์ อุทัยมีอะไรชี้แจงให้กับญาติโยมพี่น้องมั่ง นะ เล่งบอกได้มั่งเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวภายในวัด
ครับนมัสการขอบพระคุณครับ เรื่องที่จะปรึกษาหารือนะไม่ใช่เรื่องอื่นเราเรื่องการทำบุญ อันดับแรกก็คือในเรื่องของกฐินสามัคคีนะครับ ปีนี้ก็ในคณะของนาภานะครับแต่ปีนี้เนี่ยนะครับพี่น้องพุทธศาสนิกทุกๆคนนะครับรวมเป็นเจ้าภาพ นะครับเพื่อจะนำปัจจัยส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำงานนะเพราะว่านะครับเสร็จแล้วนะครับในวันที่30วันที่29จะนัดหมายที่10นะ มาจัดสถานที่ นะจัดสถานที่ในวันที่29เนี่ย เรามาจัดสถานที่มาทำความสะอาดอะไรๆกันก่อน คนที่เข้ามาในนี้ประมาณแถวนี้นะประมาณการดีเรื่องเนี่ยก็เลยจะตั้งเต็นท์ไว้ข้างนอกนะหนังข้างนอก นะครับ เพราะว่าตรงนั้นเราหลอกลอยว่าเรื่องแต่ว่า <laughs> ถ้าคิดอันดับสี่ของประเทศไม่เอากรุงเทพเลยอยู่อันดับที่3ที่2นะ เราเข้มภาคใต้ไป อะไรครับ เมื่อที่ท่านครูได้ตาลบไปเลยตะเกียบจะบอกว่า ที่เข็มหนึ่งเข็มสองเนี่ยไม่ใจไม่เป็นแต่หรอก ติดเราเป็นได้แต่ว่ามันบอกว่าตะกี้นะไม่ควรจะไปติดเลย คนที่เข้ามาในนี้วันทอติ้นนะครับเราจะตั้งเจลล้างมือไว้ต้องด้านให้เข้าทางนี้ทางนู้นจะปิดตะกร้างนะ ไม่จะปิดมือหรอกกันเสียบไม้ก้าวนะทางนั้นให้เข้าทางนี้ แล้วก็เจลล้างมือทุกคนมีแมส นะครับให้มันแนบแก้มนะครับให้แนบแก้มนะปิดข้างแนบแก้มแล้วก็ตรงนี้มีสั้นมุกบีบให้มันลงในสั้นมุกพอดี จ่ายแล้วก็ทิ้งเลยนะ ไปเอามาจ่ายแล้วคนเราคนจ้างเนี่ยมีปัญหานะเดี๋ยวโลกมันจะเข้าไปได้ละ ทีนี้นะครับมีแม่เข้ามานั่งเป็นระยะห่างเหมือนเดิมนะล้างมือเหมือนเดิมเอาเวลานั้นนะครับเวลากล่าวถวายนะครับนะประธานพิธีเนี่ยนะ เป็นตัวแทนเราทั้งหมดนะครับ ในนี้สักตัวแทนสัก10 คนได้นั้นไม่เกิน10นะที่ว่าเข้าไปถวายเนี่ยนะ อย่าให้ครอบคลุมมากเลยได้ไหม5 คน นะเวลามาถวายเนี่ยนี่ประธานพิธีนะครับ